ครับโปรโมชั่นนี้มอบให้เธอครับเนี่ยกินเป็นสองคนเพิ่นปื๊ดนี่ครับนี่นะปื๊ดฟินขนาดเลย นี่นะโอ้ฟินของเพิ่น เนี่ยกินเพิ่น แซ่บๆในกันครับ โคขุนโพนยางคำนะครับนี่ เมีย
เขาไง
เนื้อทอดดู แซ่บเอาเบิ่ง
เอาชิ้นใหญ่ไหมแม่
เรื่องเรื่องเกี่ยวอะไรอยู่ เรื่อง
<laughs>